สวัสดีครับวันนี้ก๊อฟคนเดิมพาเจ๊งนะครับ
ใครก็ได้
จะพามาคำนวณ
เอาไป
ว่า เราจะใช้พอร์ตอะไรตรงไหนนะครับ
ไม่ใช่อันนี้นะเอานะ
เราประกาศที่ A ก็คือ มันจะเป็น1111ก็คือ F
เฮ้ย
แล้วก็1100ก็จะเป็น C นะครับ แล้วก็ใส่มาเลยครับ 0x F C ครับ เราประกาศ sys A ครับเพราะว่าเราใช้พอร์ต RA นะครับเข้าใจไหมครับนักเรียน ขอเสียงหน่อยครับ
ครับ เข้าใจยังไงอ่ะ
พอร์ต A ครับหลังจากเราประกาศเสร็จแล้วเราก็จะได้ 0x 0 1
ติดแล้วเอา ยิบ ยังพังสักอย่างเลย ไม่ต้องมีอะไรพังสักอย่างเลย
ไมโครนี่มันหรือเปล่าไม่ไมโครที่เบิร์นมาหรือเปล่าไมโครตัวนี้อ่ะ
ขออันนี้ ตัวนี้อาจจะเสียก็ได้
พลาดผิดพลาด
ตัวไหน เฮ้ยอันนั้น burn success ทุกตัวมั่นใจ
ครับผมทีนี้เราก็มาเขียนโปรแกรมนะครับ
ต่อไหม
เอาเดี๋ยวตอนแรกทุกคนอาจจะไม่รู้ว่าตรงนี้ได้มายังไงนะครับผมก็จะพาทำ
อะไรก็ไม่รู้
คือ1111
สายดำ
แล้วก็
มีอะไร
1100นะครับผม ก็จะได้เป็นกับ F
เทสแต่ละคน
กับ C นะครับถ้าแยกกัน
วิ่ง
ทีนี้พอเรามาเลือกพอร์ตเราก็ต้องสลับ logic กัน เป็น ตอนแรกเราประกาศตัวแรก01แล้วก็เป็นนี่
เอา
นี้ ตื่นเบิดกูกำลังสอนอยู่ขออนุญาตเป็นไหม
ซื่อๆตีหัวโค้อะไรเหรอ
ขนาด
นี่ก็เป็น0แล้วก็1นะครับนี่เป็น0แล้วก็ 2ทันไหมครับ
ให้ดู ใจเย็นๆดีกว่าโอ้โห
ทันแล้วลบนะครับ รู้แล้วปฏิบัติตามด้วย สำหรับคนที่มา ก็บอกเพื่อนด้วย อยู่ซ้ายมือหัวหน้า
ไหนวะ
หน้าของพวกคุณนี่ผมดูแล้วนิสัยไม่ดีเลย มาก็มาสาย
พูดกับใครพูดกับใคร ตั้งใจจะบ่นคนเดียว
ใจเย็นๆพ่อใจเย็น
ใจเย็นเพื่อนๆก็ฟังอยู่เลยก็
ไม่มีใครซ้
ปากกากระจักอะไรผม กาดครับ sys A เท่ากับ 0x FC ครับผม เฮ้ยมันมี single
อันนี้ก็ไม่ได้เสียบเหมือนกัน
มันมี single quote ไหมวะ
นะ
เกินโน้ต
ตัวปิดท้ายฮะ
นี่ นี่ดิตัวสุดท้ายดิ
ขานี้
ลงนะครับผมเรียกไม่ถูก
นี่ครูยังวะ
ได้อยู่
ครูไม่เตรียมอาหารไม่ดีเลย
เฮ้ยอะไรเนี่ยทำไมมันม่วง
แล้วก็ใส่ไว้นะครับ เพื่อให้มันวนลูป
4.7เหลือง เออถูกเลย เหลืองก็4ม่วงก็7นี่หว่า
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
โอ้ยตายบอกว่า30
เครียด
นักเรียน
ร้อน
นักเรียนไทเปิ้ลเลย
เดี๋ยวนะขานี่ต่อเข้าอะไร
โทษนะครับลืมใส่ intro
ขานี้
นี่
ลงเจ็ด
ต้องใส่สีครับ
นี่ไงจอ
เราประกาศไปเลย port
ใช่ไหม จิ้มตรงนี้
port A เท่ากับ
อันนี้คือ
0x 01 ติด
ลบเหรอ
แล้วก็
ขาแก้เปลี่ยนไม่ใช่เหรอเพื่อน
ใส่ delay
ไม่ขามา
ครับสั่งก่อนอะไรวะ
S นะครับ ก็คือหน่วยที่เป็น millisec
แล้ว
วงเล็บ500 millisec 1วิ
ไม่เปิดไงเปิดยัง
ก็
ไป
พอมันติดแล้ว เราก็จะให้มันดับนะครับ
ไปกาว
เล่นคืออะไร
ดับก็จะเป็น 0x 00 ก็คือดับมิดจัดเลยนะครับ
5 โวลต์ R1
แล้วก็ delay
K
เวลามันดับเราให้ delay เท่าไหร่
100โอห์ม
500เหมือนกัน
ตัวนี้ติดกาวไม่เข้า
ว้าว
ยังไม่จบนะครับยังไม่จบ ต่ออีกต่ออีก
ได้แล้วเ
อันนี้
ได้แล้ว
port
เอ้าทำไมถ้าต่อตรงนี้มันไม่ได้เหรอ
นี่ไงมันก็ต้องน้ำจากตรงนี้ข้ามตรงนี้
อืม
port A เท่ากับ
ก็แต่ได้อยู่ในมอ
0x 02
ได้
เอาเข้าใจว่ามันจิ้ม
มีของมี
โอ๊ยถ้างั้น
เปิ้ลจุ๋มไน
เราก็จะอยู่ตลอดเลย
บุ๋มเจมส์
ครูการ
ครูครับ
โอ้ย
ตรงนี้ปวดหัวเลยครับ นี่เราเสื้อยัง
นี่ไง
เอาแล้วเอาแล้ว
นี่ลงนี่ขาแปด
แปด
เก้า
เก้า
ด้านของกูไม่ออกเลยอะ
ตัวนี้ลง
ให้มันดับอีกครั้ง
ตัวนี้
มดเหรอ
เอาทำไมไม่เสียเวลา
มันต้องเปลี่ยน ไข่ดาว
มันไม่เปิดลูกมันสดเลย
เอา บุ๋มบุ๋มมาบุ๋มเอาใส่ให้ต่อ
เจมเจมเจมเสร็จแล้วเสร็จเลยใช่ไหมปีกาปิดเลยใช่ไหม
ปีกาปิดสองอันดิ
ปีกาปิดเลยใช่ไหมเสร็จแล้วใช่ไหม
ปีกาเปิดไปมันก็ไม่ใส่
ตามแดงไปนะ
บอกกับตอน
เลิกเลิกเลิก
แล้วก็ปิดนะครับ เสร็จเป็นอันเสร็จ
ปีกามันเปิดไวก็ไม่ใส่
ว่าหัวหน้าทำอะไรคนเดียว
ไวมันก็ใส่ปิดเปิดปีกาดิ
อัดวิดีโอ
ปิดปีกาแล้ว
ปากกานี้ให้เพชรนะคะจุ๊บ
เออ
ปีกาปิดแล้ว
ใส่ผิดใส่ผิดโทษทีครับเรื่องศึกษาโอ้ลงแล้ว
เดี๋ยวหัวหน้าอันนี้เดี๋ยวไปเลย
ลงครับลงลงลงใส่ผิดห้องครับ นี่ครับ โอ้ ครอบครัวยากจนครับ นี่ครับไปได้เสร็จครับ โปรแกรมรันได้ครับแน่นอน1,000,000%ครับ ต่อในช่วง EP 2ได้นะครับเราจะพากันเขียน flowchart นะครับ ขอบคุณครับ